สวัสดีท่านผู้ชมเลยโอ้โหวันนี้เราจะมาเกรียนเฮ้ยไปไหนไม่รอกูเลย ไอ้พวกเฮียนี่ไอ้สัตว์
You click the right mouse button on Spotter.
เฮ้ยมี ใครสนใจจะขึ้นฮอกับผมบ้างไหม
You can choose the spotted enemy
ไม่มี
เอาลงก่อนเดี๋ยว ก่อน
type from a list.
โอ้โห มีกามิกาเซ่ด้วยนะฮะ
After you place the
ผมให้ครับ
ถังระเบิด
C4,
ปื๊ดไม่พัด
press the right mouse button to switch to the detonator.
โอ้ขึ้นเราขึ้นเราขึ้นเราขึ้นอ้าว
มีระเบิดใช่เหรอ
ปรับเพดาน บินครับโอ้โหบังคับยากมาก
Press your flares key to deploy heat-seeking missile countermeasures.
เนี่ยคุณสไนเขามันแม่นมากยิงระเบิดสิ
<laughs> เฮ้ยอุ้ย
ไป
อ๋อนี่กูเอียงคอจนคอเคล็ดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยลงหน่อยโอ้โหเพดานบินสูงไปไหม
มีเครื่องบินเจ็ตด้วยนะคุณ
7K ทางไหนเอ่ย
แล้วรถถังมันข้ามน้ำไปไง
ได้มันรถถังคือรถถัง
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปื๊ด
ร่วงแล้วครับพี่น้อง
ลาก่อนชาวโลกอ้าวเอ้ยเอ้ยรอดโอ้โหรอดเฮ้ยเข้า
เดี๋ยว ติม E9 แล้ว
บายบาย
Hit your parachute key to
E9 เลย
โหยลงโอ้สู่
9 9 9 โอ้โห
ดิ่งสู่พื้นปฐพี
คุณไม่กด9เลยพี่น้อง
ดีกว่าโอ้อยู่เกาะ
On the left side of the screen.
ดาดาไม่มีอะไรเลยฮะ
เฮ้ยเพื่อน
เกียร์เดียวนะฮะ ตู้
Control point stand
งามหน้าเลยทีเดียว
เอาโอ้ไม่ตายหมอหมอช่วยผมหน่อย
close to the flag. The more flares your team has near the flag, the
โอ้ยหมอ
ระเบิดใส่ หมอดีไหมฮะ
faster it will be.
ขอบคุณครับหมอ โอ้หมอขอบคุณครับ
หมอเดี้ยงเลย
เฮ้ยเพื่อนสวัสดี อะไรโอ้โหนาย
มีศัตรูนะฮะ
ระวังนะ
โอ้โหเละหมดไปหมด
เดี๋ยว
เยี่ยม
เฮ้ยสวัสดี
ทำอะไรนะครับคุณแหม
เอาอะไรพี่
โอ้ยหมอโอ้ยขอบคุณที่ฮิวครับโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
การ์ตูน
มันมาแล้วฮะรถถังมาแล้วฮะ
เฮ้ย รถถังอยู่ไหนวะ อ้ว
Get back into the
อะไรเนี่ย
กูไม่น่ายิงหมอเลย
pressing the left mouse button.
หมอยังอยู่ฮะ
หมอ
To open the spawn screen, press
โอ้โห นี่เกิดแล้วไหนไหนอยู่ไหนดูสิ เอาพวกทำอะไรอ่ะ
ไปโดรถเลยไหมฮะ
เฮ้ยฉันมีอะไรจะให้นายจะเอาหรือเปล่า ไม่รู้แหละแต่กูให้อ้าวกูปาอัดหัว ตายเพราะกูปาอัดหัว เฮ้ย
ควันขโมงเลยฮะ
โอ้ฉันสงสารนายอ่ะไหนๆมันก็จะระเบิดแล้วอ่ะเฮ้ยอะไรเอ่ย บ๊ายบาย เกิดเป็นโกโก้คัน
ฟิวกันเลยพี่น้อง
ขอเมลนะครับ อุ้ยยาระไนก็แอก
เรียบร้อยเลย
แล้วจะวิ่งไปหามันทำไม
เอามันอยู่ไม่ได้ เฮ้ยโอ้จิ๊บ
ขี่ลงน้ำเลยคุณ
เอ๊ะไว้ก่อนนี่ แอน ฉันจะบินบินไป
แล้วมือมันหายไปไหนวะ
ขอเซ็นเซอร์นะฮะ
ฮะ
เด็กอายุต่ำกว่า13 ปีไม่ควรดู
เด็กอายุต่ำกว่า13 ปีไม่ควรดูเพราะกูรัก นี่โอ้
นี่เขากำลังจะไปตายนะครับ
ครับดูครับเดี๋ยว นี่1 2 3 4 5 6แอก ไม่กดคลิกซ้ายยับเกินลืมดูรีโมท ไหนดูดิมีรถตรงไหน ไม่ได้ยึดฐานสตตูแล้ว
วางใส่นี่เลยเนี่ยฮะ
ฮะ
ใส่เลยฮะ
มันคืออะไรครับ โอ
มัน้จะระเบิดกลายเป็นครบคันฮะมันคือจุด Wi-Fi
ไหน ไว้อ๋อ เอื้อ
มันคือ
หลายครั้งด้วยกัน เฮ้ยใช้ระเบิดควันทำไมอ่ะ
เละ
อย่าเอื้อ
ยิงใส่หน้า
อย่า แอะ ไม่ยิงตัวตายทุกดอกอ่ะ
หมอหายไปว่า
บอกคุณเจ
โหมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันน่านัก โอ้นี่โอ้โหคุ้มกันหัวหน้าอ๋อเข้าใจเข้าใจโอเคโอเครู้เรื่อง
โอ้โห โอ้โหดูครับโอ้โห
โอ้ยรู้เรื่องเลย
ชนเลยคุณ
มึงเข้ามาดิมึงกล้าเข้ามา เดี๋ยวมันไกลไปครับก็ใกล้ๆหน่อยเอาหนีหนี
หนีได้ทีเดียว
หนีเหรอ
ลงน้ำคุณ
บึ้ม
อินดี้
กูให้ตัวเองตุ้มอ้าวไม่ตุ้มวะ ระเบิดด้าน รอสัก12 วิครับรับรอง กลับไปฐานไวกว่าที่เราคาด
คูดาว12 วิ
โอ้อันนี้คือไม่ต้องตกใจครับทุกผู้ชมนี่คือระบบวาร์ปในเกม Battlefield นั่นเอง เอาโดนยึดโอ้โหไกลเลยทีนี้
สายท่านเรียก
พวกลูกน้องเฮีย กูจะไปเอามึงมาทำลูกน้องอีก ตรงนี้แหละเอาชิบหายไม่ใกล้นะ กูจะฆ่าตัวตาย1 อัน 2 อัน 3 อัน 4 อัน 5 อัน
กระโดดเดี๋ยวนะกระโดดแล้วกดฮะ
Hardcore gamer
โอ้โห ล่องลอยไปไกลสุดขอบโลก
ตุบ ทำไมกูมาตายใต้ต้นมะพร้าววะ
ความแล้วฮะ
ลาก่อน
E9 แล้วฮะ
ลาก่อน
9
อ้าว เฮ้ยมีเรือ กูคงไม่ได้ยึดฐานมาแล้วครับ สองมันไม่ hardcore เลยวะ แปะไว้
เอาตัวนี้มากระจกนี่
เรียบร้อย วัน เดือน ปีตูมอ้าวเดี๋ยวแล้วกูจะไปยังไงอะเนี่ย
เรียบร้อยเลย
โอ้ย